ทองคำ โลหะที่สูงค่าที่สุด ได้รับการยกย่องมาหลายพันปี แต่วันนี้มนุษย์ถูกบังคับให้ขุดลงไปยังจุดลึกที่สุดในโลก เพื่อนำมันขึ้นมาใหม่ มันเป็นกระบวนการอันซับซ้อนที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเป็นหัวใจสำคัญ ทดสอบความแข็งแกร่งของคนงานจนถึงขีดสุด ใช้ประโยชน์จากเครื่องจักรอันสุดขีด และใช้ไซยาไนด์ หนึ่งในสารเคมีที่ร้ายกาจที่สุดที่มนุษย์รู้จัก เพื่อเปลี่ยนโคลนนี้ให้เป็นทองคำ แต่การกระทำนี้มีต้นทุน และผลตอบแทนก็สูงมาก ทองคำมีค่านับล้านล้านเหรียญ ยิ่งมนุษย์ท่องลึกเข้าไป เพื่อตามหาแร่ทองที่น้อยลงทุกที มีเพียงเทคโนโลยีล่าสุดเท่านั้น จะช่วยให้ทำเหมืองทองคำได้อย่างปลอดภัย แอฟริกาใต้ บ้านของเหมืองที่ลึกที่สุดในโลก และเหมืองมาพอเนง หนึ่งในเหมืองทองขนาดใหญ่ที่สุดในโลก บนผิวหน้ามันอาจดูเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไป แต่ลึกลงไปใต้พิภพมีโลกใหม่รออยู่ ที่ปล่องกลาง ลิฟต์ทิ้งดิ่งลงไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ฟุต ลึกกว่า สอง ไมล์ ขั้นแรกของการเดินทางใช้เวลา เจ็ด นาที ลึกลงไปที่ระยะเท่ากับความสูง สิบ เท่าของตึก Empire State เมื่อคุณลงไป แรงกดดันจะทำให้หูของคุณอื้อ และเมื่อก้าวออกไป คุณจะได้เข้าไปในโลกใหม่แห่งการทำเหมืองทอง เมืองใต้ดินอันคึกคักที่ไม่เคยหลับไหลและร้อนมาก จนมนุษย์อยู่ได้เพราะหนึ่งในระบบปรับอากาศที่ซับซ้อนที่สุดในโลกเท่านั้น มันเป็นที่ที่รองรับคนงานถึง ห้าพัน คน กระจายกันอยู่ทั่วชั้นทำงาน ยี่สิบ ระดับ เชื่อมต่อด้วยอุโมงค์ขนส่งไกลหลายไมล์ เมื่อคุณเดินทางลงไป คุณจะไปถึงจุดที่ลึกที่สุดอันเป็นจุดที่ขุดทอง ที่นี่จะมีสายแร่ทองคำที่สมบูรณ์พาดจากด้านบนเหมืองลงสู่ด้านล่าง สายแร่คือตะกอนของทะเลสมัยโบราณ ตลอดหลายล้านปี ก้อนกรวดที่ก้นทะเลถูกบดจนกลายเป็นแถบแคบๆ แถบที่เรียกว่ารีฟถูกอัดอยู่ระหว่างชั้นหินลาวาธรรมดา
นี่คือรีฟของเราจะเห็นในเทปผมว่ามันกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตรพอดี
ทองคำไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่อนุภาคจิ๋วของมันซ่อนอยู่ภายในรีฟรอบๆก้อนกรวด
รีฟเป็นสีดำและมีก้อนกรวดสีขาว รอบๆก้อนกรวดพวกนี้จะเป็นที่ที่คุณพบทองคำ
เหตุผลที่เมืองมาโพเนงอยู่ได้ก็เพราะการสกัดแร่จากรีฟเหล่านี้ และเปลี่ยนมันให้เป็นทองคำ กระบวนการอันซับซ้อนเริ่มจากการเจาะรู สว่านจะต้องติดตั้งปลายทังสเตนเพื่อช่วยให้สามารถเจาะเข้าไปในหินแข็งๆได้ การทำงานกับมันคือการทดสอบพละกำลังสุดขีดของมนุษย์ ภายในสภาพที่แออัดและร้อน มีเพียงคนงานที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นจึงจะทำงานได้เต็มกะ หก ชั่วโมง
มันเป็นงานที่หนักมากครับ พวกเขาอยากทำเพราะพวกเขารู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ นั่นคือความภูมิใจของคนงานเหมือง
เครื่องสว่านเจาะรูในหินเพื่อเตรียมสำหรับวางระเบิดที่จะช่วยระเบิดรีฟออกจากผนังหิน กลับมาที่อุโมงค์ส่งของ การส่งและเคลื่อนย้ายระเบิดพวกนี้อันตรายมาก แต่เหมืองมีวิธี ระเบิดพิเศษมีองค์ประกอบที่ไม่มีปฏิกิริยาสองชนิดแยกกัน แต่เมื่อนำมาผสมผสานกันแล้ว มันจะมีปฏิกิริยาทางเคมีจนกลายเป็นระเบิดที่รุนแรง เพื่อความปลอดภัย ส่วนผสมสองชนิดจะถูกเก็บไว้แยกกันคนละตู้ ขณะนำส่งไปยังบริเวณที่จะวางระเบิด
นี่คือ emulsion และเอ่ออันทางนี้คือสาร gassing ถ้าเอามาผสมกัน มันก็จะได้ระเบิด ออกมาแบบนี้ครับ
ก่อนอื่น ชนวนจะถูกวางไว้ตามช่อง แต่ละช่องจะมีระเบิดพลังแรงสูงจำนวนน้อย เพื่อกระตุ้นให้เกิดการระเบิดใหญ่ จากนั้นระเบิดที่มีฐานเป็นแอมโมเนียไนเตรตสำหรับระเบิดครั้งใหญ่จะถูกนำมาวางไว้ ในทุกๆกรณี คนงานที่ผ่านการอบรมมาเป็นพิเศษจะเป็นผู้เตรียมสายไฟ มันเป็นงานที่ต้องการทักษะอย่างสูง และอาศัยการฝึกฝนพิเศษ ในเหมืองแห่งนี้มีการใช้ไดนาไมต์วันละหลายตัน ชนวนถูกจัดเตรียมไว้นานสองชั่วโมง ทุกคนจะต้องออกจากเหมืองก่อนจะจุดชนวนระเบิด จากนั้นก็มีคลื่นช็อกวิ่งไปทั่วเหมือง ตอนนี้แร่ทองถูกระเบิดออกจากผนังหินและรวบรวมโดยเครื่องเก็บกวาด ในที่สุด ทองจะถูกสกัดจากก้อนหินโคลนพวกนี้ แร่ถูกดึงลงไปในร่องเล็กๆแล้วดันลงไป ตอนนี้แร่ทองกำลังออกเดินทางอันยาวไกลเพื่อไปเป็นทองคำแท่ง แร่ธาตุ ยี่สิบเจ็ด ล้านตันถูกส่งออกมาจากเหมืองมะโพเนง นับจากเริ่มการผลิตเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน นั่นเป็นวัสดุมากพอที่จะสร้างทางหลวง สี่ ช่องทางจากซานฟรานซิสโกไปนิวยอร์ก แต่แร่ทองที่มาโพเนงหมดลงเร็วมาก เหมืองนี้จะต้องถูกปิดหากไม่มีการดำเนินการใดๆ แต่ก็มีทางออก สายทองอันอุดมสมบูรณ์ที่พาดผ่านเหมืองทอดไกลลึกลงไปอีก หนึ่งไมล์จากความลึกสองไมล์ของเหมืองในปัจจุบัน เพื่อให้เหมืองยังดำเนินการต่อไปได้ พวกเขาจะต้องลงลึกไปเพื่อให้ถึงสายแร่ที่ยังไม่พบ นั่นหมายถึงยิ่งขุดลงไปอีก และทำให้มาโพเนงเป็นเหมืองแร่ที่ทำงานลึกที่สุดในโลก
สิ่งที่เราตั้งใจจะทำก็คือขยายความลึกของเหมืองลงไปอีก ห้า กิโลเมตร เพื่อให้คุณเห็นภาพของ ห้า กิโลเมตร ผมว่ามันคล้ายกับความลึกใต้พื้นผิวโลก เท่าๆกับความสูงของยอดเขาเอเวอเรสต์เหนือพื้นผิวของโลกเลย
มันคือพยานแห่งความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการทำเหมืองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทีมพิเศษเรียกว่าโครงการขุดลึก ทุ่มเทเพื่อการขยายเหมืองมะโพเนงให้ลึกลงไปใต้ดินมากขึ้น ขั้นแรก คือการขุดช่องลงไปตามสายแร่ทอง ซึ่งช่วยให้เข้าถึงสิ่งที่ชาวเหมืองเรียกว่า คิบเบิล ที่จริงมันคือกระป๋องโลหะขนาดใหญ่ที่ขนส่งทั้งคนและวัสดุขึ้นและลง
คิบเบิลอันที่จริงนั้นมันหมายถึงกระป๋องขนาดใหญ่ ซึ่งทุกอย่างนั้นถูกส่งลงไป ลงไปตามปล่องและขึ้นมาจากปล่องในกระป๋องนั่น เรากำลังจะลงไป ห้า กิโลเมตร จากนี้ถึงก้นนะครับด้วยความเร็ว แปด เมตรต่อวินาที มันใช้เวลาเพียง สาม นาทีเท่านั้น โดยทั่วไปแล้วด้านล่างของปล่องนั้น มันตื้นกว่าจุดที่ลึกที่สุดในโลกเพียง สี่สิบ เมตร
ที่จุดที่ลึกที่สุดจุดหนึ่งในโลกนั้นถูกยึดครองโดยสุดยอดเครื่องจักร และด้วยวัตถุประสงค์เดียวนั่นคือการขุดให้ลึกลงไปอีก ที่นี่พวกเขานำเศษหินต่างๆจากการระเบิดใส่ลงไปในคิบเบิลเพื่อนำออกมา ถังนี้สามารถใส่ได้กว่า สิบสอง ตัน แต่มันต้องใช้เวลานาน เหมืองจะลึกลงไปเพียงวันละ หก ฟุต แต่พวกเขา